สวัสดีครับ
แนะนำตัวทางบ้านหน่อย
ผมชื่อแมมมอส สละชีพครับ
แมมมอสสอตลาดชีพวันนี้เจอกับสองแผ่นดินนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่ 125เรามาเหยียบตาชั่งรอบแรกเป็นไงบ้าง
ครับผม เกินจุดสองครับ
เกินอยู่สุดสองซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่ค่ายเลยครับ ลูกเจ้าพ่อกรมกันครับ
ลูกเจ้าพ่อกรมกันบอกกับพี่คอมเพชรเลยนะซ้อมมากี่วัน
ครับผม ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าเราประเภทยังไงมวย
มวยเข่าครับ
คู่ต่อสู้เห็นไหม
เห็นครับ
เขาเป็นไง
ก็เป็นมวยบู๊ดุดันครับ
เขาในเขาได้ทั้งซ้ายทั้งขวาไหม
ครับผม
ได้หมดเลยนะมีหมัดเสริมมีอะไรไหม
มีครับ
มีนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
171ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ59-60ครับ 17ครับ
ผลงานล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ แพ้น็อก
ร้อยเท่าไหร่
122ครับ
วันนี้ปล่อยเหมือนปล่อยขึ้นมาชกไหม
ไม่ครับ
ปีนี้
ก็โตขึ้นครับ
เอาตัวขึ้นมันนี่มันชกศึกนี่กี่ครั้งแรกไหมหรือครั้งไหน
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกใช่ไหมปกติจะชกอยู่ฝั่งนู้นนะ
ครับผม
แล้วอีกสองไฟเป็นไงผลงานเรา
ผมก็แพ้เดโอนาต้าครับ แล้วก็ ชนะสิริโชคครับ
ชนะ1แพ้2นะวันนี้ก็ต้องกลับมาแจ้งเกิดเลย
ครับผม
นะคิดว่าเกิดได้ไหมวันนี้
ได้ครับ
เห็นไหมก็คู่ต่อสู้มีอะไรบ้างสองแผ่นดิน
ก็ มวยเดินบู๊ดุดันมีเข่ามีหมัดอะไรครับ
เราน่าจะสูงกว่าไหม
สูงกว่านะครับ
สูงกว่านะเอาเป็นคนจากจังหวัด
สระบุรีครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ก็ไฟต์นี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
โอเคขอโชคดีน้องชายครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมสองแผ่นดินช.แก้ววิเศษครับ
วันนี้เจอกับแมมมอสนะ
ครับ
ว่าเช้าถ่ายรูปนี้น่าจะเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยไหม
ครับ
เราซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่กกลมเกลียวครับ
กี่วันได้ซ้อมมา
ซ้อม3 อาทิตย์เต็มๆครับ
กองเกียวตัวนี้มีนักมวยกี่คนเนี่ยคู่ปล้ำคู่ซ้อมเนี่ย
ก็มีอยู่2 คน
มีได้นะซ้อมมาพอสมควรนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ <coughs> สูง169ครับ
น้ำหนักปล่อยๆว่าเช้ามาเกินเท่าไหร่
62ครับ เกินอยู่จุดปอนด์2ครับ
ตัวนี้ผ่านเฉลุยเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายวันนี้เป็นไง
เต็มร้อยครับ
ได้นะเราเป็นมวยประเภทยังไง
ครับ ก็บู๊ดุดันครับอย่างนี้
เปิดเกม
ครับ
แล้วแมมมอสนี่น่าจะมวยเข่ามั้ง
ครับ
เห็นไหมเห็นคลิปไหม
เห็นครับ
งัดอะไรไปสู้กับแมมมอสวันนี้
ก็ต่อยหมัดเตะขาครับ
เปิดเกมเลยวันนี้นะล่าสุดชกไว้ที่
ครับ ราชดำเนินครับ
เป็นไงมานะผลงาน
แพ้คะแนนครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
126ครับ
วันนี้125 โหลดลงมาหน่อยนะและก่อนนั้นในสองไฟเป็นไงบ้างผลงานเรา
ครับ ครับ ก็ จำไม่ได้
แพ้รวดอย่าบอกว่าแพ้รวดนะสามไฟต์นะ
มีชนะน็อกเลอพงศ์
ก็ถือว่าชนะมาอยู่ครั้งหนึ่งวันนี้125มันเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าต้องลองอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับ ครับ สปป.ลาวครับ
สมบูรณ์เราเอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยผู้สองวันนี้
ขอพี่น้องสปป.ลาวช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเกมนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับ